พิ้งค์ พิชฌามลณ์ แรงต่อเนื่อง ปราบเลชชาน่าจากมาเลเซีย เข้าลุ้นแชมป์หญิงเดี่ยว อินโดนีเซียมาสเตอร์ 2026 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment ครับ คลิปนี้เรามาอยู่กับการแข่งขันแบดมินตัน อินโดนีเซียมาสเตอร์ 2026 รอบรองชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยว วันนี้วันที่ 24 มกราคม 2569 มีนักกีฬาไทยของเราลงทำการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศครับ พิ้งค์ พิชฌามลณ์ มืออันดับ 36 ของโลก พบกับเลชชาน่ามืออันดับ 42 ของโลกจากมาเลเซีย โดยในเกมแรก พิชฌามลณ์ออกสตาร์ทได้ดีกว่า ออกนำเลชชาน่าในครึ่งเกมแรก และกลับมาในครึ่งหลังของเกมแรกก็ยังคงเป็นพิชฌามลณ์ที่สามารถทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง อาศัยเกมรับแล้วโต้ทำคะแนนขึ้น game point ได้ที่ 20-15 และก็ปิดเกมแรกไป 21-15 ครับ มาในเกมที่ 2 เรียกได้ว่าแต้มไหลมาฝั่งของพิชฌามลณ์กันเลยทีเดียว ออกนำห่างถึง 6-0 ครับ แต่ทางเลชชาน่าเองก็เร่งเครื่องไล่ตามมาเหมือนกันครับ เตอร์พิชฌามลณ์ก็ปิดครึ่งเกมแรกไปก่อนที่ 11-7 ครับ และในเกมครึ่งหลังทางเลชชาน่าก็มีหือมีอือเหมือนกันครับ เร่งทำแต้มไล่ขึ้นมา แต่ในช่วงท้ายเกมเป็นพิชฌามลณ์ที่ทำได้ดีกว่า รับโต้ทำแต้มหนีห่างออกไปเรื่อยๆ บวกกับความผิดพลาดของเลชชาน่าที่เร่งจะทำแต้มตามมา แต่ทำเสียเอง ส่งผลให้พิชฌามลณ์ปิดแมตช์ไปได้ 21-17 ใช้เวลาทำการแข่งขันไปทั้งสิ้น 41 นาที ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอกับเฉินยู่เฟย มือวางอันดับหนึ่งของรายการ อันดับ 4 ของโลกในปัจจุบัน เรียกได้ว่าแข็งโป๊กเลยนะครับ ปัจจุบันผลงานอาจจะไม่ได้ไร้เทียมทานเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ยังเป็นต่อครับ ด้วยประสบการณ์ที่มากเหลือเกิน ก็ต้องมาลุ้นกันสำหรับพิชฌามลณ์ ดาวรุ่งหญิงเดี่ยวของไทยเราครับ คลิปนี้ก็มีคอมเมนต์แฟน badminton มาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียพวกเขาจะคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้าง หลังจบแมตช์นี้ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกัน ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนแรกครับ เขาบอกว่า ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้ดวลกับนักกีฬาไทยที่กำลังสร้างชื่อตั้งแต่อายุยังน้อย เลชชาน่าทำเสียเองมากเกินไปในช่วงต้นเกม แม้จะพยายามเร่งเครื่องไล่ตามมาภายหลัง แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว นักกีฬาไทยคนนี้คุมพื้นที่ในสนามได้ดีมากจริง ๆ และเราคงต้องจับตามองเธอให้ดีในอนาคต คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่าทำได้ดีมากเลชชาน่า นี่คือประวัติศาสตร์ที่สามารถเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ รายการระดับ World Tour Super 500 ได้ ด้วยเหตุนี้คุณจึงต้องเตรียมสภาพจิตใจให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพราะหลังจากนี้ความคาดหวังจากแฟน badminton ชาวมาเลเซียต่อผลการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ถัดไปจะสูงขึ้นแน่นอน หวังว่าสิ่งนี้จะไม่กลายเป็นภาระ แต่จะเป็นแรงผลักดันให้พัฒนาฟอร์มการเล่นต่อไป สำหรับแมตช์นี้ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดคือ การเคลื่อนที่ของนักกีฬาไทยนั้นรวดเร็วกว่า และมีลูกตบหรือจังหวะตีที่หลากหลายกว่ามาก ซึ่งสร้างความลำบากให้กับเลชชาน่าอย่างมาก คอมเมนต์ของคนต่อมามาคอมเมนต์ว่า รู้สึกอิจฉาประเทศเพื่อนบ้านจริง ๆ ที่มักจะมีนักกีฬารุ่นเยาวชนที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์แจ้งเกิดขึ้นมาเสมอ สงสัยพวกเราคงต้องเดินหน้าค้นหาและภาวนาต่อไป แต่อย่างไรก็ตามทำได้ดีมากสาวน้อยเลชชาน่าสู้ต่อไปนะ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ พูดถึงพิชฌามลณ์ว่า พิงค์อายุแค่ 19 ปีเท่านั้นเอง ประเทศไทยยังคงผลิตนักกีฬา badminton ชั้นยอดออกมาได้อย่างต่อเนื่องจริง ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า พิชฌามลณ์คือ รัชนกอินทนนท์คนต่อไป นักกีฬาของเราต้องเล่นให้ไร้ที่ติเท่านั้น ถึงจะท้าทายเธอได้ ในทำนองเดียวกัน พนิชพลก็คือกุลวุฒิวิทิตสารในอนาคต ส่วนคู่แฝดของเขาอย่างภัคพลที่ตอนนี้จับคู่กับทรัพย์สิริแต้รัตนชัย ก็กำลังจะก้าวขึ้นมาเก่งเหมือนคู่ของเดชาพลกับสุพิศราในเร็วๆนี้ นักกีฬาไทยไม่จำเป็นต้องใช้โค้ชชื่อดังระดับโลก มาฝึกเพื่อให้เป็นนักกีฬาระดับโลกเลย ตำนานของเราอย่างลีชองเว หรือพี่น้องตระกูลไซเด็ก ต่างก็ถูกสร้างขึ้นมาจากโค้ชท้องถิ่นทั้งนั้น คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า ประเทศไทยผลิตนักกีฬาระดับโลกออกมาได้สำเร็จแล้ว ในขณะที่ประเทศของเรายังคงเผชิญกับปัญหาทั้งในประเทศชายเดี่ยว และหญิงเดี่ยว และคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้บอกว่า เป็นเกมที่สวยงามนะ แต่แค่ไม่มีโชค ไว้ลองใหม่รายการหน้า น่าเสียดายที่ปล่อยลูกออกหลังไปเยอะมาก คงจะนึกว่ามันออกสินะ นี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนๆ badminton มาเลเซียเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนๆกันในคลิปนี้ ก็ส่วนใหญ่จะพยายามเลือกคอมเมนต์ที่พวกเขาพูดถึงนักกีฬาไทยของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกับนักกีฬาไทยของเราครับ เพื่อนๆฟังจบแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ